ตอนนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นคือเคยเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็ตกต่ำปกติถ้าอาณาจักรที่ตกต่ำเนี่ย
ครับ
ถ้าก็ไม่ถึงล้างอย่างเชียงใหม่อาจจะตกต่ำโดนพม่าตีอะไรเงี้ยก็ไม่ถึงล้างนะครับแต่นครศรีธรรมราชเคยล้างหายไปจากประวัติศาสตร์ไม่มี
ครับ มีมีนะฮะ อยุธยาล่มล่มไปเลย
ล่มเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เรามาดูดวงเมืองดวงเมืองเดิมเนี่ย
ฮะ
บอกได้ไหมว่า นครศรีธรรมราช ทำไมถึงมีปัญหา
ครับ
โดยดวงเมืองจะเป็นตัวบอกครับ
ครับ
อ่าอ่าเรามีภาพดวงเมืองมา แต่ดวงเมืองเนี่ยเราต้องมาสองระบบนะครับระบบเดิมเนี่ยเป็นระบบนิรายนะ
ครับ
เออระบบโทษระบบใหม่เป็นระบบนิรายนะที่เรามาศึกษาเปรียบเทียบ
ครับ
ระบบเดิมเนี่ยเป็นระบบสุริยญาต
สุริยา ฮะ
คือเราก็เรียนท่านผู้ชมหลายหนหลายหลายครั้งเสมอๆนะครับว่า ระบบสุริยญาตไม่ตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้าเพราะฉะนั้นการวางดวงเนี่ย
ครับ
ดาวบางดวงตรงบ้างไม่ตรงบ้างโดยเฉพาะนวางจักรในมักไม่ค่อยตรงนะครับต้องขอภาพหน่อยนะครับว่า
อืม ฮะ
ดวงเมืองเมื่อเปรียบเทียบในระบบ โหราศาสตร์ระบบ สุริยญาตกับระบบนิรายนะและต่างกันอย่างไรซ้ายมือของท่านเนี่ยเป็นระบบนิรายนะขวามือเป็นระบบสุริยญาตที่ดวงเมือง
ครับ
เราจะเห็นท่านอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะ
เอ่อขอเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วผมก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็ไม่ได้ดูถูกเมืองใต้นะผมก็เองก็เป็นคนภาคใต้นะฮะ ดวงเมืองที่เห็นที่ว่าเนี่ยความจริงแล้ว ทั้งระบบนิรยนะที่เป็นระบบใหม่ที่เราพูดถึงอยู่กับระบบสุริยญาตเนี่ย ความจริงไม่ได้ผิดที่ปฏิทินนะนี่คือความผิดพลาดของของการไม่รู้ทางโหราศาสตร์
ครับ ครับครับคือคือปฏิทินเนี่ยปกติเนี่ยเออเราก็ไม่ตรงอยู่แล้วแต่แต่สมัยนั้นเนี่ยระบบนิรายนะคงยังไม่มีใช้
ของโบราณอาจารย์ ไม่ตรงไม่ตรงอยู่แล้ว อ่าฮะ
เออแต่ปฏิทินเนี่ย การผิดพลาดของปฏิทินเนี่ย มันใกล้เคียงเนี่ยยอมรับได้แต่ความ
อ่า ผิดหลักการ
หลักการของทางโหราศาสตร์เนี่ย
อ่า ครับ
ถือว่าผิดนะครับเออ
เอ่อชะตาอย่างนี้เอ่อผมได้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 เขียนในหนังสือดวงประกาศสิทธิ์รายเดือนแล้วก็ใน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 เรื่องของปฏิทินอื่นๆนี่นะฮะบอกว่าชะตาต้องคำสาป
ชะตาบุคคลชะตาเมืองเหมือนกันไหมครับ
ฮะ เหมือนเหมือนกันการ
ถ้าถ้าชะตาบุคคลเนี่ยจะเป็นไงดวงชะตาต้องคำสาปเนี่ย
ถ้าชะตาบุคคลถ้าเปรียบเหมือนดวงเมืองชะตาเอ่อนครศรีธรรมราชเป็นบุคคลก็ถึงวันจะต้องหมดเนื้อประดาตัวหมดสิ้นประดาตัว
ฮะก็คือต้องก็อาจจะถึงขั้นล่มสลายได้
ครับครับดวงเมืองนครศรีธรรมราชก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ฮะฮะดวงเมืองไหนก็เหมือนกัน
อืม ฮะ
ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ในช่วงหนึ่งก็สามารถที่จะ ล่มสลายได้นะครับ
ครับ ต้องขอกราบอภัยท่านที่เป็นชาวนครศรีธรรมราชหรือชาวใต้นะฮะ
อ่า ครับ
ผมไม่ได้มามีมีมีใจอคติกับดวงกับ
ครับ
กับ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 เรียกกับกับนครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับ คือถ้าเราดูดาวระบบสุริยะกับระบบนิรายนะเนี่ย
อืม
ความต่างกันของดาวมี แต่ที่สำคัญเนี่ย ความความเหมือนกันของก็คือดาวดวงทั้งสองเนี่ยยังเป็นดวงชะตาต้องคำสาปเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับ
สมัยสมัยนั้นคงจะไม่มี
ไม่มีไม่มีตัวนี้
ไม่มีตัวนี้
เนื่องจากในสมัยหลังเนี่ยเราศึกษาจากประวัติของคนประวัติของเมืองเก่าๆเนี่ย
ครับ
อาจารย์เลยก็สามารถตั้งนิยาม
ฮะฮะ
ได้ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเพราะอย่างนี้
ครับคำคำนี้เป็นเป็นการที่ผมประดิษฐ์คำขึ้นมาเพื่อจะให้
ครับ
ฟังง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วดวงชะตาที่เราเห็น
เป็นเป็นเพราะอะไรที่ว่าจะดวงชะตาต้องคำสาปเนี่ย
ดวงดวงชะตาของของนครศรีธรรมราชนี่กำเนิดในวันพฤหัสบดี
ครับ
นะฮะปรากฏว่าดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่งมีสีสุขเนี่ยไปอยู่ในเรือนกาลีนี่ก็
ครับคือดาวที่มั่งมีสีสุขก็คือ
ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ดาวอาทิตย์นะครับฮะฮะ ก็ดาวสี
เรือนกาลีแต่ความจริงถึง
ทั้งสองดวงเหมือนกันเลยนะครับ
ทั้งระบบเก่าระบบใหม่ระบบสุริยยาตนี่ก็ก็มีดาวดวงนี้อยู่ที่เดียวกันแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะเรียนขอเรียนท่านผู้ชมท่านอาจจะไม่เข้าใจนะฮะแต่ผมจะเรียนว่า ไม่ว่า ระบบเก่าหรือใหม่เนี่ยปัญหาอยู่ที่ลัคนาราศีสิงห์นี่ทำให้ดาวหนึ่งที่เสียหายอย่างรุนแรงก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้านะฮะอยู่ในอยู่ในราศีที่แปดนับจากโลลิงตัวลัคนานะฮะนับทวนเข็มนาฬิกาไป
ฮะ
นะฮะ
อยู่ภพที่แปด
นี่เสียตรงนี้เสียหนักเลยนะ
ภพมรณะใช่ไหมฮะ
ฮะ เขาเรียกว่าพิทุบาทดวงแต่ตั้งแต่ต้นเลย
ครับฮะ
นะ มีคำพูดอยู่ว่า คนในสมัยหลังว่าบอกว่าดาวจันทร์ชิงชิงเมืองราหูชิงชิงจันทร์อันนั้นเป็นคำพูดก็พูดไปแต่ความจริงมัน
ฮะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
ครับคือสำคัญอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่สองจุดนี้คือดาวสีอยู่เรือนกาลี
ฮะ สอง สองจุดก็คือดาวสีอยู่เรือนกาลีนี่ไง
แล้วก็ดาวบริวารมรณะ
ฮะ
สองจุดนี้คือเสียอย่างยับเยินตั้งแต่ตั้งตั้งมาแล้ว
ครับคือถ้าคือถ้าปกติดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของสติปัญญาความคิด
อ่า อ่า
นะครับ
ดาวจะมารุ่งเรือง
ฮะความรุ่งเรืองความมั่งฮะฮะใช่เพราะเป็นดาวบริวารวันเกิดนะครับ
เสียหายอย่างนี้ไม่ได้ ครับและอย่างหนึ่งนะฮะ เรียกว่าถ้าเราพูดขึ้นมาลอยๆเนี่ยคงจะไม่ใช่นี่คือบันทึกในปูมโหนนะฮะแม้กระทั่ง ในในในสมัยหลังที่เรียกว่าจตุคามแล้วจตุคามนี่นะยังบอกว่ามีพญาโหรานี่นะเป็นเป็นเทพหนึ่งในสี่นะสี่เมืองเนี่ย
ฮะ ฮะฮะครับ ครับ ของนครศรีธรรมราชนะฮะ
ธรรมราชนี่คือนี่คือหลักฐานทางโบราณนะฮะ
ครับ
ที่เสียหาย
ครับ ฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
รายละเอียดเนี่ยคงจะมีมากมาย
มากครับ
ท่านไปติดตามอ่านในหนังสือ
มีเขียนอยู่ฮะ
DuangprakasitBook รายเดือน
ครับครับ
อันนี้เราเสนอกันมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ
หลายตอนอยู่ สุดท้าย
เราก็จะพูดถึงประวัติของนครศรีธรรมราชแต่ดั้งเดิม ท่านไปไปอ่านเพิ่มเติม
ฮะ
ในหนังสือเล่มนั้น
ครับ
ท่านจะรู้เรื่องหลักการเหตุผลนะฮะเหตุผลเนี่ยเรา พูดถึง ทางด้านวิชาการนะครับ
ขอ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 เรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าดวงเมืองที่ตั้งมาใหม่ก็ยังเสียอยู่นะครับ
ครับ
ปัญหาคืออยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนหน้าเราจะมาคุยกัน
นี่นี่แหละครับนี่แหละครับ
ทำไมถึงดวงเมืองใหม่จะเสียนะครับ
นี่แหละครับ
เราสัปดาห์นี้เราจะมาดูดวงเมืองเก่า
ครับ
สัปดาห์หน้าเราจะมาดูดวงใหม่
ครับ ครับ
แก้ดวงค่ะแก้หายไหมแก้อย่างไรนะครับติดตามตอนหน้านะครับ
ครับ ก็ต้องต้องติดตามกัน
ครับ